ผูกแขนลูกเต้าในนั้นเลย
ผูกแขนรับขวัญลูกหน่อยเร็วอ่ะ
เอาไปพักกันรับขวัญลูกเต้าอีหลาหนามามือยกขึ้น
เอาเฮ้ยเอา
ให้พรไม่อย่างนั้นผูก
เอาเฮ้ยมาผูกเขา
เอาจับมือลูกขึ้นเจ้าน่ะซ้อนตาแขนเออ
ฮะ
เอาไป เอิ้นขวัญลูกเข้ามา เบ้าดังๆหรือว่าลูกน่ะ
มาเด้อควันเอ้ย บอกกับแม่พ่อใหญ่นั่น
เอาเป็น
ว่าแม่ยายศูนย์
เออ
เอาร้านน่ะ
เออก็ที่ปลูกอยู่นี่ล่ะ
ดีๆไม่แห้งนี่ล่ะ
มึงจะแก่เด้อ
30 40 ปีจะเห็นกันเนาะลูก
30 ปีแล้วครับ35 ปี
อ่ะ
34 ปี
ให้
34 ปี
ให้กวดนี้
แล้วผมหนีจากมา
ดีกวดเข่าให้กวดนี้ดีกวดเข่า
เออยังติกวดทักไหน
กวดแม่โลดอย่าเว้า
เอาประเพณีเพิ่น
มันสิลืม ให้อยู่ดีมี
อวยพรอยู่
เพิ่นสิอวยพรเนาะ
แห้งความเจ็บ
เนาะคนเนาะ
ความเก็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มี
เพิ่นสิซึ้งเจ้าก็พาหัวเนาะ
ตากล้อง
ไอ้เจ้าอยู่ดีมีแห้งแล้วลูกเด้
ตากล้องก็ยิ้ม
มาเด้อขวัญเอ้ยล่ะ
อ 30 ปี 40 ปีจะไม่เห็นกัน
หลามาอยู่เด้อเอ้ย เอาจับแขนร้านขึ้นมานี่เอาพี่
อ่ะ
สอน
เห็นหน้าพ่อ
อ๋ออันนี้เป็น
นี่ละพ่อ
อีพิมพ์ผ้า
ก็สิหิวน้ำ
ตอนเรียนมีคนเว้าสู่ฟังอยู่ ตอน เขาเรียนน่ะ พ่ออยากจะไปหาอยู่
อันนี้ตะแขก
เออน้ำเอาบ่
ให้เพื่อนให้น้องอันนี้มัน
โอ้ขอบคุณจ้าบ่เป็นอย่างจ้าแม่
อ่ะกินโลดลูกกดไม่ไหม้มันเปิดหรอก
น่าจะเอาลูกมานำ
จ้าขอบคุณจ้า
น้ำด้วยจ้า
ไปโรงเรียน บอกว่าสิมาหาตา เพิ่นบอกว่าไปรับมารับหนูแหน่ บอกว่าเออเดี๋ยววันหลังสิพามาหาดอก บ่รู้จักว่าบ้านอยู่ไสหนูว่า
ผัวเฒ่าคนใดแล้วผัว คือบ่ว่าเขามานำ
บ่มา
พ่อไปหาก็ได้เด้อพ่อไปหาได้เด้อซ้ำนี่แม่ ตากขี้ตากฟ้าปลามีพ่อดอก
แล้วหนูอยู่หั้นน่ะ10 ปีล่ะ ตากฟ้าน่ะ หนูจนย้ายสำมะโนครัวหนูไปอยู่นำเถ้าแก่
พ่อไล่ไปแต่อ่างทองมีไป แค่หน้าสิงห์บุรีไปเบิดแหละ
เงินยัง
มีกายนี่จะซ้ำไป พ่อก็ไปปูถนนอยู่
ก็บอกกับเบี้ยอยู่นี่แหละ
ในตากฟ้าก็ได้
เอาเบิ่งแม่เดี๋ยวอันวิดีโอคอล
มันเห็นกันกับบ่ฮู้จักกันคือเก่า แต่ว่าคือไผแม่หลอด
คือบักเช่า
คือบักเช่าจ่อยแม่มาไป
คือบ่เศร้า
อ๋อทุกคนอยู่
เออคือเจ้าของน่ะล่ะ
ไหนน่ะ
คือพ่อใหญ่นั้นพ่อใหญ่นั้นบ่ขี้ไล่
อาภัพจะลงให้
อย่างนี้เป็นไล่ไปส่งค่ะไป
นี่ลูกรอเด้ แต่เรามาเอาพ่อใหญ่ลูกเรารอคักคือหยัง
ไม่พอแล้วบ้าน มันสั่งพ่ออยู่บ่
บ่เคยซังเลย หนูบ่เคยเคียดให้เลย
บ่แม่น ต้องให้เช่า
มันได้ใจพ่ออยู่
มีแต่หนูอยากนำมาหา
ได้ใจพ่อ ที่สุดเลยน้องคือกันได้ใจพ่อ นี่มันยังไม่เลือดพ่อ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า